สวัสดีครับแฟนๆพี่ซีสายตาตั๊กแตนแม่เหนือตองนะฮะวันนี้เรามาเจออีกครั้งหนึ่งครับกับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับโซนยุโรปเป็นวันสบายๆแบบนี้นะฮะพี่ซีก็เดินทางเรียกว่า ทำงานเหมือนเดิมนะฮะใครจะหยุดพี่ซีก็ไม่หยุดนะฮะแต่วันนี้ครับเรามาคุยเรื่องของฟุตบอลโลกเกมสำคัญในวันนี้กันนิดนึงนะครับเกมที่มอนเตเนโกรนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของฮอลแลนด์นะฮะของหลุยส์ฟานกัลซึ่งนี่คือเกมในกลุ่ม G นะครับนี่คือนัดรองสุดท้ายครับของฟุตบอลโลกในโซนยุโรปนะครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันแล้วสุดสัปดาห์เนี่ยจบโปรแกรมเนี้ย FIFA Day เนี้ยได้เห็นแล้ว นัดนี้เนี่ยเนเธอร์แลนด์ซึ่งเป็นจ่าฝูงเนี่ยบุกไปเยือนมอนเตเนโกรซึ่งไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับ แต่มันมีความน่าสนใจตรงที่ว่านัดสุดท้ายเนี่ยเนเธอร์แลนด์เนี่ยจะกลับมาเล่นที่บ้านนะฮะแล้วมารับมือการมาเยือนของนอร์เวย์ทีมที่เป็นรองจ่าฝูงอยู่ในเวลานี้และเป็นทีมที่แย่งแชมป์กลุ่มกันโดยตรงย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับฟุตบอลยุโรปคราวนี้เนี่ยแชมป์กลุ่มเท่านั้นนะครับที่จะได้ผ่านเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายที่กาตาร์ปีหน้าอัตโนมัติ เพราะนั้นมีความหมายมากส่วนรองแชมป์กลุ่มนะฮะจะต้องไปเพย์ออฟนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเหนื่อยมาก ถ้าใครหลุดเป็นรองแชมป์ ตรงนี้สำคัญนะครับโปรแกรมของเกมในกลุ่ม G เนี่ยพี่ไช้วิเคราะห์ออกมาเนี่ย เนเธอร์แลนด์เนี่ยหรือว่าฮอลแลนด์เนี่ยจะบุกไปเยือนมอนเตเนโกรในเกมวันนี้ขณะที่นะครับนอร์เวย์จะเล่นในบ้านเจอลัตเวีย การันตีนะครับนอร์เวย์เล่นในบ้านที่ออสโลเนี่ยชนะลัตเวียแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเนเธอร์แลนด์วันนี้เนี่ยต้องชนะมอนเตเนโกรให้ได้ซึ่งจะด้วยวิธีไหนก็ตามยังไงต้องเก็บคะแนน3คะแนนให้ได้แล้วไปวัดนัดสุดท้ายที่พวกเขาจะเปิดทางด้านของเฟโนสตาดิโอนรับการเยือนของนอร์เวย์ในวันที่16ก็คืออีก3วันข้างหน้าพี่ไช้ถึงมีทฤษฎีที่น่าสนใจครับเกมคู่นี้นะคือฮอลแลนด์ต้องไม่ต้องคุยเลยว่าฟอร์มมันดีอยู่แล้วแต่ฮอลแลนด์เนี่ยถ้าไปดูจากสถิตินะครับ การเล่นเป็นทีมเยือนไม่ดีฮะฮอลแลนด์เล่นเป็นทีมเยือนเนี่ยเคยบุกไปแพ้ตุรกี 4-2 ตุรกีนะฮะ แล้วก็เอาชนะอาจทีมอย่างยิบรอลตาหรือทีมอย่างนอร์ทมาซิโดเนียเนี่ยก็ถือว่าอ่อนชั้นกว่าพวกเขาเยอะนอร์ทมาซิโดเนียเป็นเกมยูโรขออภัยในขณะที่เกมคัดบอลโลกเนี่ยบุกไปเสมอนอร์เวย์บุกไปชนะลัตเวียแค่ 1-0 ในเกมล่าสุดนี่คือเกมเยือนฮอลแลนด์เล่นเกมเยือนไม่ดีครับ เป็นทีมที่เล่นเกมเยือนไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าหลุยส์ฟานกัลก็รู้ในปัญหาของลูกทีมพวกเขานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมในเยือนมอนเตเนโกรเนี่ยอาจจะขอแค่ ชนะยื้อเอาชนะออกมาก่อนไม่ต้องยิงเยอะแนวต้านมาโอ้โหยิงลูกหนึ่งไม่พอยิงต้องยิง2ยิง3ผมบอกเลย ฮอลแลนด์ไม่น่าจะยิงเยอะครับเพราะเป้าหมายสำคัญจริงๆแล้วของฮอลแลนด์คือเกมที่จะกลับไปเล่นในบ้านเจอนอร์เวย์นั่นแหละคือเป้าหมายสำคัญฮอลแลนด์ในวันนี้จะแค่ประคองตัวครับเก็บ3คะแนนให้ได้เพราะฉะนั้นเฉือนสักลูกนึงก็ไม่ได้เสียหายอะไรเพราะฉะนั้นเกมวันนี้เนี่ยฮอลแลนด์จะแค่ประคองและเอาชนะมาได้ก่อนที่เกมหน้าครับจะต้องใส่เต็มกับทางนอร์เวย์เพื่อแย่งแชมป์กลุ่มกันนั่นคือเป้าหมายหลักของฮอลแลนด์อย่างแท้จริงคืนนี้ครับเชียร์ไปเลยครับมอนเตเนโกรรับรองไม่ผิดหวังครับฝากไว้เลยครับมอนเตเนโกรจะแพ้ฮอลแลนด์ไม่เกินลูกครับดีไม่ดีอาจจะแต่คงไม่เสมอแหละผมว่าน่าจะแพ้ฉิวเฉียดฝากไว้ที่มอนเตเนโกรครับโชคดีครับ